สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกไฟ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิฟ้ารวย กับอาจารย์สอนิคมนะครับ เรียกปู่ตาไฟ นะครับ ล่าสุดว่าก็เขาหนึ่งหก เต็มๆงวดนี้ก็ให้มาแล้วงวดที่สิบหก พฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนที่มาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลนี้กับนนทิยาได้แปลงปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อเอาใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนที่มาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของ อาจารย์สอนิคมนะคะ แนวทางของปู่ตาไฟนะคะ อ่าเพิ่นก็ย้อนหลังให้นนทิยาเบิ่งนะคะ นะคะให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานี่บ่ได้เอามาลงนะคะบ่ได้เอามาลงเป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ อ่าเพิ่น ให้ มีแปดมีหนึ่งมีหกก็พอมาพี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นบอนะคะ เลขออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เข่าหนึ่งหกนะคะ นะคะ นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์สอนิคมแนวทางของปู่ตาไฟให้มาแล้วนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สอนิคมแนวทางของปู่ตาไฟงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออว่าไง
อ่าแนวแนวทางที่จะให้เอามาลงนี่ บ่รู้ว่านนทิยาจะอ่านผิดหรืออ่านถูกเป็น ปูตาไฟหรือปูตาไพ่ค่ะ
ตาไฟครับตาไฟ
อ๋อปูตาไฟของอาจารย์สอนิคม แนวทางของปูนี่เข้ามาจังหวัดหรอค่ะ
ไอ้ มันก็เข้ามาอยู่ตลอดไอ้ที่ประวัติที่ส่งไปเห็นว่า
ค่ะเห็นอยู่ค่ะ
สถิติที่
เห็นอยู่ค่ะ
อ่าอ่านั่นนะ อ่าเพราะว่าผมไม่ได้เอามันนะผมย่อ
ค่ะค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
อ่าเพราะมันยังบันผิด
อันนั้นแนวเอ่อแนวทาง เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นนำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ เข้าบนหรือเข้าล่างค่ะอาจารย์
บนบนครับ
เข้าบน
สองสองตัวมาตัว บน
ค่ะ
ครับ แต่ตัวล่างก็มีต่างหากนะ
ค่ะ
ล่างล่างวิ่งสี่ตัวเดียว วันนี้นะ
ข้างข้างบนวิ่ง
แต่ผมจะไป
ข้างบนวิ่งตัวได้ค่ะอาจารย์
ข้างบนสี่กับสาม
ข้างบนเดี๋ยวนะ
แต่เน้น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 สาม
ข้างบนวิ่ง สี่กับ
วิ่งสาม
กับสามเน้นเลขสามใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับเน้นเน้นเน้นสาม
เน้นสาม
สี่เอ่อสี่เน้นล่าง
ข้างบนจับคู่หายวะค่ะ
ข้างข้างบนจับไว้สามเจ็ดกับสี่เจ็ด
สาม
ใช่ป่ะ
สามเจ็ด กับสี่เจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ด อาจารย์เน้นชุดไหนค่ะ
สามเจ็ด
อ่าสามเจ็ด นนทิยา
วันที่แล้วก็เน้น เน้น เน้นหนึ่งหก กับหนึ่งเจ็ด
ค่ะ มันก็ออก
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ อันนี้สามเจ็ดกับสี่เจ็ด
มาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะสามเจ็ดสี่เจ็ดเน้นให้
เพราะวันที่แล้วมันต้อง
ค่ะ
ได้จ้ะจ้ะ
สามเจ็ดสี่เจ็ด เอ่อเน้นสามเจ็ดมันปะคะ
ครับ
วันที่แล้วมันหนึ่ง
ครับครับข้างบนเน้นสามเจ็ด
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดแต่ว่ามันก็มาทั้งสองทั้งบนทั้งล่างมันปะคะอาจารย์
ครับครับมาทั้งบนทั้งล่าง
เรา
พอมันก็เน้นข้างล่างมันเน้นข้างล่างมันเน้นเจ็ดอยู่แล้ว
อ่าแล้วงวดนี้
วันที่แล้ว
งวดนี้ข้างล่างนี่ให้วิ่งซี่มันปะคะอาจารย์
ครับครับสี่ครับ สี่รองเก้า
สี่รองเก้า สี่รองเก้าจับคู่ให้นะคะ
จับคู่มันมีเก้าศูนย์เก้าสี่ก็เน้นนะ
เก้าศูนย์เก้าสี่
ครับครับ
เก้าศูนย์เก้า
เก้าสามมันเป็นรอง เก้าเก้าสามตัวรอง
เน้นเก้าศูนย์กับเก้าสี่เก้าสามเป็นตัวรอง
ครับ ไอชุดนี้มันมาบนล่างได้นะ
เลขครับ ชุดได้ค่ะ
ชุดชุด ชุดหลักเก้านี่นะ
ค่ะ
ว่า มันมาบนบนล่างด้วย
อ๋อต้องเขียนกำกับว่าไปไปบนล่างมันปะคะอาจารย์
ครับครับ
ไปกับบนล่าง
ก็ต้องรอเลขหวยสามตัวอีกที
อ๋อสาม
พอผมจับหาหลักร้อย
สามตัวนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทวนให้หนึ่ง หนูไม่ค่อยสบายเสียงไม่ค่อยดีหนูเลยไม่กล้าโทรหาใคร ก็เลยชะงักไปไม่กล้าโทรหาใครนี่เสียงมันเพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้เสียงไม่มีเลย
เออ เออ เสียงเสียงหายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อากาศมันร้อนแล้วก็กินน้ำเย็นเสียงก็ไม่มี
อากาศร้อนแต่กินน้ำเย็นบ่อยไม่ดีนะ
ค่ะ แนวทางของ ปู่ตาไฟสอนิคม งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ข้างบนนี้ให้วิ่ง สี่ กับ สาม เน้นที่เลข สาม จับคู่ให้
ครับ
สามเจ็ด สี่เจ็ด เน้นที่ สามเจ็ด ข้างล่างนี้ให้วิ่ง สี่ กับ เก้า เน้นที่เลข สี่ จับคู่ให้ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสาม เน้นที่ เก้าศูนย์ กับ เก้าสี่ เก้าสาม เป็นตัวรอง ชุดนี้สามารถไปกลับบนล่าง
ครับ
ตรงกันไหมคะอาจารย์
ฮะ
ตรงกันไหม
ตรงตรงครับตรง
สรุปว่าโค้งสุดท้ายถึงจะมีสามตัวใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะ แนวทางของ ปูนะคะ เป็นเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ แนวทางของปู่ตาไฟนะคะ เป็นอาจารย์สอนิคมนะคะ เพิ่นกะ เพิ่งจะอนุญาตให้ลงงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมานี่กับเขาบนเขาล่าง เขาบนเขาล่างนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้ให้บ่หลายโตนะคะสำหรับคนทุนหน่อยนี่ก็ เป็นการ นา นาลงทุนนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้บ่หลายโตแนวทางของเพิ่นก็แยกบนแยกล่างนะคะ สำหรับผู้ใดสำหรับผู้ใดมักบนก็ซื้อบนมักล่างก็ซื้อล่างนะคะนะคะ แนวทางของเพิ่นเนี่ยนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของปู่ตาไฟสอนนิคมงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เลขวิ่งเลขแลนมีสี่กับสามเน้นที่เลขสามนะคะสำหรับข้างบน จับคู่ให้สามเจ็ดสี่เจ็ดเน้นที่สามเจ็ดเม็ดเดียวนะคะสำหรับข้างล่างนะคะ ข้างล่างวิ่งสี่กับเก้าเน้นที่เลขสี่นะคะ จับคู่ให้เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าสามเน้นที่เก้าศูนย์กับเก้าสี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ ปู่ตาไฟสอนิคมนะคะ ขอให้โชคขอให้หมานขอให้เฮงเฮงปังปังค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของ ปู่ตาไฟ ของอาจารย์สอนิคม นะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็สรุปครั้งหนึ่งนะครับ ปู่ตาไฟ อาจารย์สอนิคม ล่าสุดเขาหนึ่งหก งวดนี้ก็ให้มาแล้ว วันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อให้มา บนวิ่งสี่กับสามนะครับเน้นเลขสาม จับคู่ให้ สามเจ็ด สี่เจ็ดนะครับเน้นที่สามเจ็ดนะครับ สำหรับเลขล่างเพิ่นก็วิ่งให้สี่กับเก้านะครับเน้นให้ที่เลขสี่ จับคู่ให้สองตัวก็เป็นเก้าศูนย์ เก้าสี่เก้าสาม เน้นให้เก้าศูนย์กับเก้าสี่เก้าสามตัวร่องนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ